จับปลามาที
มันไป
ไปเอาที่
นั่งตรงนั้นเลยเหรอ นั่งแบบนั้นเลยเหรอ
ชอบเอาที่ตักปลาเขาจะตั้งใจอาหารไป
ฮะ
ไหนเอาที่จับปลาสิ
อยู่ไหน
นั่นไง
มันไม่ใช่ อันเนี้ย
เหรอ คืออะไร
อันนี้มันที่ดักกุ้ง
ดักกุ้งเหรอ
นั่งสบายเลยนะ จะอยู่ที่นี่กี่วัน
2 วัน
จะอยู่
5 วันแหละ
จะอยู่อีก 5 วัน แล้วฮอนูก็ร้องไห้หา
ฝนตก เหมือนฝนตกกลางฝนตกเลย เหมือนฝนตกห้าหาเม็ดเลยอะ
หน้าไม่หล่อจังอะ สนุกเลย หันมา หันมา โชว์พ่อนุหน่อย หันมา สนุก
โย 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 โย
จบ ไหนดูหน้าหล่อหน่อย <laughs> หล่อแบบนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเค หล่อมาก สนุกมากไหมครับ
สนุกมากเลย
ไหนมองกล้องหน่อย
ไม่ต้องเอาน้ำมาใส่ไง
เอาน้ำมาใส่
ไอชอบน้ำมาใส่ให้หน่อย
โอ้โห ต้องให้ยายช่วยด้วยเหรอ
ไอต้องยายมาช่วยอย่างนี้
มาช่วยเดี๋ยวนี้ เอาหันหน้ามาดูดิ โอ้โห เตอร์ทำไมติดหล่มอย่างนี้ หันหน้ามองดูดิ ดูกล้องดิ โอ้โห มาช่วยหน่อย เออ นะ สองอันนั้นนะ เอาเก็บตรง เอาข้างบนลูก เด็ดเอาข้างบนมัน ครับ เด็ดเลย เด็ดตรงนี้ เด็ดตรงขั้วมันนี่ เด็ดตรงนี้ เออ หมุน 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 เออ นั่นแหละ เด็ดเลย เออ นั่นแหละ เอาทั้งสองลูก เก่งมาก เออ นั่นแหละ
ได้แล้ว
พอแล้วใช่ไหม
โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันช้าจังเลยอ่ะ
หืม
เออ
ชอบมากเลยเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ มันเป็นแมลงกินดอกไม้ มันมา
มันจะตัดพัดได้ไงอ่ะ
ไม่ครับ ไป เดินไป
พัดตัว
กลัวมากเลยเหรอ
อยากจะอยู่รอได้แล้วอ่ะ
ครับ